กระชากไปก่อนครับ กระชากไปก่อนลุงโอ้โหมีความเร็วสวยครับ ตบกลับมากาก้ายิงลูกนี้โอ้โหชนเสาโอ้โหไม่เข้าโอ้โหอิซากิมาที่โรนลโดโรนลโดแต่หลบแล้วยิงโอ้โหชนคานเหมือนกัน โอ้โห แลกกันครับจังหวะต่อจังหวะเลยครับ
Yes, I did.
มาแล้ว มาแล้วครับ รายการ บี ซี แอล นะครับ ปีสไตล์นะรอบแบ่งกลุ่มนะครับ สองเกมนะอันนี้เกมแรกนะครับเจอ พี่แป๊ะเออเจอพี่แป๊ะนะเรียกเขาเรียกว่าพี่แป๊ะเราก็เอาทีมเดิมไม่มีอะไรมากมะนาว ฉะนั้นพี่แป๊ะก็เป็น สี่ สาม หนึ่ง สอง คล้ายๆกันนะแต่ไม่รู้ว่าใช่โค้ชมะนาวหรือเปล่านะครับ เราก็จัดเอ็มบัปเป้คู่กับแรชฟอร์ดเลยดาวรุ่งพุ่งแรง แข่งสองเกมแล้วเก็บคะแนนนะครับ เกมละสามแต้มนะใครชนะก็ได้สามแต้มไปนะ ไปครับลุย ชนะผมถ้าผมชนะอีกเกมหนึ่งน่าน่าจะการันตีการเข้ารอบนะครับ รายการ บี ซี แอล รอบแบ่งกลุ่ม จะเข้าไปน็อกเอารอบสิบหกทีมนะแล้วก็ ชนะต้องชนะอีกประมาณสักสามเกมใช่วะ สองเกมชนะอีกสองเกมเพื่อจะไป รอบรองอัดคลิปนะครับลงช่องพี่บอมสกี้โฟนะครับ เอาโอ้โหไม่ได้ ไปดูได้ไม่ค่อยได้พลาดนะเพราะว่าไอ้นี่ครับ ตั้งใจเล่นอยู่ ปกติ stream อาจจะมีพลาดมีบ่นบ้างอันนี้แข่งนะ อาจจะ เงียบๆหน่อย เฮ้ย ไป ไปขวาไปสวย เร็วกว่าไหมและฟอร์ดโอ้โหวิ่งเบียดกับลิซาลาซูไม่ไหวครับ ขวาไปแล้ว ดักดักหน่อย ดักไม่ได้ครับ หยอดมาบอทแมนบอทแมนถึงไหมโอ้ยจะชนกันอีกแล้วประตูนักเตะกู ไปให้เราไปครับ ดีไปขวาแรฟฟอร์ดโอ้โหจ่ายติด โอเคครับเวล่าสวยเอาจ่ายติดอีก อาฟองโซเดวี่มาที่กุลิต เอ็มบัปเป้ไม่เข้าครับพลิกแทงสวยครับโยครับแตะหนึ่งทีแล้วหยอดมาโอ้โห ข้าม มันข้ามไปหน่อยครับ เฮ้ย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 โดนบิด โอเค สวยบายครับโยนครับโอ้โหแตะยาวไปหน่อย ชูเล่ คิมิส เอากูเดตัดได้สวยไป โอ้โหให้ย้อนหลัง ให้ย้อนหลังได้ไงวะเนี่ยลูกนี้ เคลียร์ทันไหมโอ้โหเอาเคลียร์ไม่ขาดด้วย ได้เตะมุมนะ เคกทิ้งไป ดัก สวยไป และฟอร์ดตรงตรงโอ้โหหลุดไหมหลุดหลุดหลุดครับหลุด หลุดหลุดแล้วหลุดแล้วจ่อจ่อเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะ นำไปแล้ว ในเกมแรกนะครับนาทีที่สามสิบสี่มาคันแรชฟอร์ด จังหวะแทงหูหลุดเดี่ยวแล้วแม็กแรชฟอร์ดภาคนี้คือแบบโคตรโคตรไวนะ เรียบร้อยครับนำไปแล้วหนึ่งศูนย์ โอ้ยแอนดี้โคมาเหมือนกันยิงโอ้โหติดเซฟไหมไม่ยอม โอ้โหลูกสูตรสวยละลืมดักเลย โดนโขกโอ้โหชนคาน ลืมดักเอาโขกมานี่เรียบร้อยหนึ่งหนึ่งจนได้ โอ้ยแอนดี้โคเขาทำดีจัดครับลูกนี้ หาจังหวะพื้นที่ดีนะครับ โอ้ยโขกมาตอนแรกชนคานก่อนนะครับแล้วอาโนหยอดมาทีโขกจ่อๆเรียบร้อยครับไม่มีตัวประกบเลยครับแอนดี้โค ขึ้นคนเดียวครับ โอ้โหแสกหน้าไปเลยครับลูกนี้ จ่อๆขนาดนี้ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเสมอกันไปแล้ว ขวาขวาเติมสวยเออร์วิน วนวนแล้วเบคแฮมสวย หยอดไปโคไปไม่ได้ อย่างได้เตะมุมนะ
Nope.
โอ้โหไม่ได้ เอา ได้มาแล้วโอ้โหจ่ายทำไมวะเนี่ยต้องยิงแล้วลูกนี้ เดวี่ม้วนรอเดวี่ม้วนรอมาที่เอ็มบัปเป้โอ้โหจ่ายไม่ผ่าน แล้วจบครึ่งแรกไปครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ในเกมแรกนะครับ โอกาสจบสกอร์ใกล้เคียงกันครับเป็นหนึ่งประตูทั้งคู่นะครับ ไปครับ ลุยกันต่อครึ่งหลัง เออ เกือบเกือบเกือบไม่ไม่ยอมไป โดนครับ โอ้โหเช็คออฟไซด์โอ้โหเกือบ โอ้โหนึกว่าไม่ออฟลูกนี้ โอ้โหนิดเดียว นึกว่าออฟนึกว่าไม่ออฟซะแล้วแหม กองหลังเช็คไลน์ออฟไซด์ด้วยครับ เคลียร์ไปมงคืน ถึงไหมคุณดิเก็บได้ครับ เดวี่เติมแล้ว เดวี่เติมแล้ว เอ็มบัปเป้ดึงตัวประกบไปแล้ว เดวี่พากระชากมาที่เอ็มบัปเป้จับหนึ่งทีแล้วเข้าขวาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ ออกไหมออกไหมออกนะครับได้เตะมุม เอ้ยไม่ใช่ได้เตะมุมได้ลูกทุ่ม มงคืนไปเวลา เดวี่ไป บนล็อกดีดไป แล้วฟอร์ดดีดมาโยกครับยิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟ แล้วซับไม่ได้ โอ้โห จ่ายไม่ดีครับ มีฉลับกันไหมมีฉโอ้โหยิงแหมยิงตรงตัวครับจังหวะนี้ โอ้เรียกว่าคานเลยไม่ไม่ต้องพุ่งนะแค่ปัดพอโอ้โหยังได้เตะมุมนะ บอลทัดบอลนะครับจังหวะสุดท้าย แล้วต่อต่อโอ้โหยิงไหมเข้าเขายิงอีกทีเรียบร้อยสองต่อหนึ่งโยนครับ มาแล้ว จากจังหวะแรกนะครับก่อนที่จะได้เตะมุมนะครับยิงไม่เข้านะเปิดเข้ามายิงไปติดเซฟแล้วก็ซ้ำอีกทีครับทั้งอกแล้วก็ยิงอีกทีครับเรียบร้อย แซงนะครับสองประตูต่อหนึ่ง ยิงโอ้โหอัดกองหลังนะพักอกแล้วก็ยิงมุมแคบเสาแรกอีกทีนะ ปิดมุมไม่อยู่นะครับ ตัวที่คุมเสาแรกครับ แก้เกมหน่อยครับ เอาลุงลุงกับฟอร์รันลงมาแล้วกัน กาก้าแทนโยนครับ เขี่ยมาแล้ว โอ้ยโหอิซากิหลุด อิซากิหลุดแล้วยิงโอ้โหโดนตีเสมออย่างไว โอ้โหเสียสมาธิ โอ้โหอิซากิครับลงมาทีเด็ดเลยครับ โอ้โหเนี่ยครับ super sub ตัวจริงนะอิซากิครับลงมายิงเลยครับ ผมวิ่งทะลุช่องมาวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับ แตะหนึ่งทีแล้วแปรเบียดเสาเข้าไปเลยครับ โอ้โหวิ่งเช็คออฟไซด์ครับจังหวะแบบพอดีแล้ว หมดสิทธิ์เซฟเลยครับประตูผม มาขอคืนบ้างจะได้ไหม ขอคืนบ้างจะได้ไหมขอคืนถือว่าผมขอถือว่าผมขอนะ ถือว่าผมขอโอ้โหโดนเบียดก่อนแม่ ไม่ได้ยิง เฮ้ยโยนมาบอทแมนเก็บเล่นครับ ได้ไหมเคฟเวลา กาก้าพลิกพลิกแล้วโอ้โหโดนเบียดชิบหายแล้ว เวลาลากมาแล้ว ลากมาแล้วแทงมาติดครับ ลงลงไป อุ้ยให้เลยไปครับ จัดข้างในยังติดอยู่ ไปแคมพลิก อินซากิโดนลุมโอ้โหชิบหายแล้วอินซากิกาก้าตีมาโอ้โหติดขา ติดส้นไป อ่าโต้ครับ มีพื้นที่โอ้ จ่ายกันไม่ดีครับ เกมตึงนะครับตอนนี้เสมอกันสองประตูต่อสองครับอีกสิบนาทีสุดท้าย จะมีผู้ชนะไหมครับจะมีประตูชัยไหม จะมีสามสองไหมครับ เมื่อยเลยนะ ตึงจัดเมื่อยเลย เวลา คิมิส เล่นด้านข้างครับ หาจังหวะอยู่ครับ เวลาชนชนเอาไม่อยู่เอ้ยโค้งโค้งโค้งไปโอ้โหเกือบโดน เอาโตครับฟอรันเอาโอ้โหออฟไซด์ ไม่จังหวะ เช็คออฟไซด์ไม่ดีครับ โอ้ยจังหวะช้าไปนิดเดียวนะ เอาโหตัดได้ครับเบคแฮมแทงไปลุงลุม มีพื้นที่โอ้โห ลุงลุมพาไปกระชากไปก่อนครับ กระชากไปก่อนลุงลุมโอ้โหมีความเร็วสวยครับ ตบกลับมากาก้ายิงลูกนี้คู่ชนเสาโอ้โหไม่เข้า โอ้โหไม่เข้าได้ไงครับเนี่ยกาก้าจอจอ แล้วอิซากิจะโต้ครับ โอ้โหอิซากิมาที่โรนลโดโรนลโดแต่หลบแล้วยิงโอ้โหชนคานเหมือนกัน โอ้โห แลกกันครับจังหวะต่อจังหวะเลยครับ แม่ต่าง จังหวะที่ผมยิงชนเสานะจังหวะโดนมาอีกทีก็ชนคานเหมือนกันนะแม่ โอ้โห จังหวะสองจังหวะนี้สามารถ เปลี่ยน ผลแพ้ชนะได้เลยนะครับ เอาดีแป๊บเบคแฮม แต่หนึ่งทีย้อนมาลุงลุงโคงโอ้โห ผลักอกให้ครับ โหแล้วหมดเวลานะครับ ในเกมแรกนะเสมอ สองสอง ไปกับคุณแป๊ะนะคุณเสมอคุณแป๊ะไปนะในการ บี ซี แอล ฟรีสไตล์นะครับ รอบแบ่งกลุ่มนะโอ้โหสุดเดือดเลยครับเกมนี้ มันจริงนะโอกาสจบสกอร์นะครับดูสถิตินะครับก็ใกล้เคียงกันนะไม่ได้แตกต่างกันมากนะ สูสีนะครับ ขาดแค่จังหวะนี้เดียวแล้วจังหวะ จังหวะสุดท้ายนี่มันจริงนะจังหวะ ผมยิงไปชนเสาแล้วโดนโต้มาโดนยิงชนคานนี่โอ้โห ผลแพ้ชนะนี่เส้นบางๆกั้นอยู่นะครับ